อ๋อกำลังจะมีน้องเหรอโชคดีนะ
ไประวังหัว เอาแบ่งกันแบ่งกันไหนอัญญาของอัญญาอยู่ไหน โอ้ค่ะ ของวางไว้อ่ะ คารามูโจ้ให้ใครคะ
อุ้ย
นี่ไง นี่ไง โอ้นี่ไงไม่เป็นไรแตกก็อันใหม่นี่อันไหนตกใจใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไปก็เจ็บ
เออแล้วใครทำแตกอะ
ยังไง
แล้วทำยังไงเขาถึงแตกอะ
อันนี้ไม่เจ็บอันนี้ไม่เจ็บ
แตกมาสองลูก
มาเล่นใหม่ลูก
อ้าว
แล้วข้างในมันมีเม็ดเม็ดอย่างนี้หรือเปล่าไม่ได้มันแตกกระจายเต็มห้องนะ
แตกกระจายออกมามันก็จะเหมือนเราฟีบใช่
ว่าจะ
เออเมื่อวานลูกแบบนี้ก็แตกเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันไม่ออกมา
โอเคไหม
โอ้โหอันนี้
อันนี้ไม่พังเลยอันนี้
อันนี้ไม่พังอันนี้ไม่พัง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่เป็นแค่เด็ก
ไหนแตกตรงไหนไหนแตกตรงไหน
อันนี้ไม่แตกก็แตกอันนี้ไม่พังอ่ะ
ห้องเราก็คือขอเตียงเสริมกันแบบ กระจายปกติในห้องนี้มันคงวางได้ประมาณ2เตียงเนอะนี่ก็เพิ่มมาอีก2เตียง เต็มที่
ของพี่ฟ้ากินไปเลยนะ
อ๋
อเหรอ กันไกล
ย้อนแสงนิดนึงเราต้องถ่ายจากฝั่งนี้มา
ไหม
นี่ไงข้างนอกมีอ่ะ
กินเลยอย่าไปกลัว ความอ้วนผอมเป็นเรื่องสมมุติ
อะไรนะ
วิวสวยเหมือนรีสอร์ทที่ติดกันที่มาคราวที่แล้วเพิ่งรู้ว่าเจ้าของเดียวกันใช่เป็นเจ้าของเดียวกัน ในเครือกะตะธานีนะครับ
ดมดมก่อนเห็นไหม
Facility เขาก็คือดีมากเลยนะ ห้องอาหารมี3-4ห้องอ่ะ
ใช่ห้องอาหารเยอะมาก
เออ ฮัลโหล ฮัลโหล
เป็นไงลูก
มือถืออะไรมากินอ่ะ
น้องกินได้เปล่าเอามาให้น้อง
เอ๊ะไปเก่ง นี่บอลลูน
เอ้าหยิบบอลลูนออกมา บอลลูนกระเด็นไปแล้ว
พี่ว่าถอดรองเท้าเลยครับ
กินส้มได้ไหมนะเบอร์
เดี๋ยวพี่กับพี่อาบน้ำอยู่ลูก พี่กับพี่อาบน้ำอยู่
กินไม่ได้สิมันเป็นเจลลี่
เจลลี่กินไม่ได้ กินกล้วยไหมกินกล้วยดีกว่าบานาน่าไหม
กินอันนี้ไหมป๊อกกี้สตรอเบอรี่นะ
พักโรงแรมอะไร โรงแรมชื่อเดอะแซนเขาหลัก
ค่ะ
ฮะสตรอเบอรี่เอามาขึ้นมานั่ง
นี่รองเท้าเด็ก ถ่ายให้นิดนึง ของญาติออยเองคุดคุด ครบทุกคน
อายุว่าตาด้วยเหรอ
คูดฟุตแวร์นะคะ
กินไหมคะ ไม่เห็นอะไรอะคะ
กินไหมมันมีแกะให้เอาไหมคะ
ไม่เห็นสายน้ำเลย เมื่อเช้าใส่น้ำมาปะหรือไม่ตื่น
มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะตื่นเร็วตอนแรกเดินเข้าไปบอกว่า กะว่าจะตื่นพอตื่นมาอีกทีอ้าว11 โมงแล้ว ไม่มีใครปลุกหนูเลยว่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ปิดไม่สนิทปิดต้องปิดไม่สนิท
โอ้เขาเตือนด้วยเหรอ
อุ้ย
ไอ้วาเขาเอาตัวรอด
กินคารามูโจ้ได้ด้วยอ่ะ
กินได้เขากินเผ็ดคนนี้
เมื่อกี้หักให้เขาชิมนิด
คนนี้เขากินเผ็ดคนนี้เขากินได้อยู่ วายุอ่ะ
ว่าตาหนูหิวไหมลูก
ขอกินนี่หนึ่ง
หนูกินไข่ต้มไหมครับลูก
นี่หนึ่งหนึ่งนี่
เอาไข่ต้มไหม
มีกล้วยด้วยนะกินไหม
สตรอเบอรี่
วายุเอาไข่ต้มไหมครับลูก เอาไหม เอาไข่ต้มไหม
กินไม่ได้ค่ะอันนี้ของ baby กินไม่ได้หนูต้องเก็บไปน้องกินไม่ได้
อันนี้เหรอ
ใช่มันเป็นเจลลี่น้องกินไม่ได้หนูกิน เอาไว้ให้น้องพี่พี่ทีแล้วกัน
แล้วก็ทำหน้าเหมือนเดิม
เสียเลยเหรอ
โอเค
เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวกันแล้วแถวๆนี้
ไม่อาบหรอกพี่ปุ๊กแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
ส่วนจะไปกินร้านไหนนั้น เดี๋ยวติดตามได้ใน DY Channel นะครับ
อายาลินมานี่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 
ไปอย่าเข้าไป อย่าเข้าไป อาบน้ำอยู่อย่าเข้าไปออกมา
เดี๋ยวทีพีก็ต้องขึ้นละมั้งเพราะว่า11โมงจะขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเอาจัดการ
โอเค เดี๋ยวเราไลฟ์กันประมาณนี้แล้วกันเนาะ
มาทางนี้ครับ
ให้ดูทะเลสำหรับคนที่แบบ
ทะเล
ไหนแนะนำหน่อยอ้าวพี่ยุ อันนี้ทะเลที่ไหน
ทะเลที่ภูเก็ต
ไม่ใช่ละมั้ง
จริง
ที่นี่พังงาลูก
ที่พังงา
ใช่ ทะเลพังงา ทะเล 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 ทะเล
อัญญาอยากดูทะเลด้วย
อัญญาจะดูทะเลเหรอคะอัญญามาดูทะเล
ไปนวดไหมคะอัญญาไปนวดไหมคะ ไปไหมอัญญาไปนวดไหมคะ
พีพีไปไหนพีพี
เล่นน้ำ
อาบน้ำเล่นน้ำอยู่ในห้องน้ำ
อ่างค่ะ
ในอ่างเขามีในห้องเขามีอ่างจากุซซี่
สนุกไหมล่ะเราอ่ะ
จริงๆที่เนี่ยเขามีสวนน้ำด้วยนะสวนน้ำแบบจริงจังอ่ะแบบเด็กเล่นได้มีสไลเดอร์ยาวมีแบบโอ้โห
สไลเดอร์วนด้วยนะ
เมื่อวานนี้เราไปเล่นกัน ก็ไปดูรูปได้นะ เราถ่าย YouTube มาแต่ว่าเราลงรูปไปเมื่อวานนี้ในเพจบีมกวีนะ
เล่นกับป้าปุ๊กอีกไหมล่ะวันนี้มา เอาไหมวายุว่าตะ
กระตะธานีขึ้นชื่อเรื่องห้องอาหารใช่ห้องอาหารดีมาก และ ลายอาหารก็คือแบบ มีทุกแบบอะอาหารฝรั่งอาหาร ไทย
อาหารวายุ
อาหารวายุคืออะไร
อาหารวายุชื่อมันเป็นไทย
ห้องอาหารเยอะ เรียกว่าแบบมาพักแล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนเลยก็ได้นะเอาจริงๆ คุณพงศกรสมบัติร้อยดวงบอกว่าพี่ตั้มคิดถึงน้องเพ ปิดละ
เต้นเพลงนี้ เพลงว่ามันชื่ออะไรวะ
เดี๋ยวอัญญาเต้นเลย
ของใครของเขาอันนี้
ไหนลงไปยังมามีเขาลงไปยัง
เดี๋ยวมาเร็วดูกันยัง
อย่าลืมเข้าไปดูกันนะทุกคน ถ้าไม่ล้านคลิปต่อไปไม่มีนะ
ถ้างั้นถ้าเกิดว่าล้านวิวเดี๋ยวลงเบื้องหลังให้ดู
DY Channel ใน TikTok นะครับ
อ๋อใช่
ล้านวิวเดี๋ยวลงเบื้องหลังให้ดู
เดี๋ยวถ้าล้านวิวปุ๊บจะลงเบื้องหลังให้ดูว่ามันตลก
งี้ก็เป็นอาจจะเป็นหมันก็ได้ถึงอาจจะไม่ได้ลง
มีใครถ่ายวะ
ก็เอ่ยแล้วก็พี่เนนี่แล้วก็
มีใครถ่ายมาไม่ได้ถ่ายเลยนะ
พี่เนนี่
อ่ะ bye bye หน่อย bye bye หน่อยทุกคนหันมา bye bye หน่อยหนึ่งเอานี่ไง
bye bye เร็ววายุ
บ๊ายบา
bye bye
คนนี้ใครหันมา bye bye
ย
อัญญา bye bye เร็ว
ก่อน พี่ที
อัญญา bye bye ก่อนเร็ว
พี่ทีเป็นไร
bye bye พร้อมกันหนึ่งสองสาม
พี่ที bye bye ก่อน
ไม่ได้เล่นอยู่
บ๊ายบายค่ะ
bye bye ครับ
เนี่ย
พี่ทีมาแล้ว
เนี่ยมันตลกเนาะ
What?
ฉันกดไลค์ไปแล้วนะ ใช่มันต้องถ่าย
พี่ตาไม่สบายหายแล้วพี่ตาหายยัง
What?
เลย50,000ละ
พี่ทีออกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวรอน้องพีออกมา bye bye นิดนึงแล้วกัน
ที่ไหน
ไม่ทันแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวให้เด็กๆดีกว่า
สาวเข้ามาได้ยังไงบีมเอาอัญญาออกไป
อ่ะหนูเต้นมา
อัญญาลินมานี่
เต้นทีอ่ะ
ที่ไหน
เป็นสาวๆเข้ามาได้ไงครับ
ตอนนี้พอผมน้องที่เกี่ยวนิดนึง
เออไม่รู้
You come out. Yeah.
คุณนาราบอกว่าเพิ่งได้ดูไลฟ์ครั้งแรก
This is what you do. Someone is playing, and then you just do this.
คุณวงสุภัสส่งมา 100 ดวง
I scored a goal. I scored a goal. I scored a goal.
น้องพีเสร็จยังอ่ะน้องพีออกมา bye bye เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์กันด้วยน้องพี
But then you score your own goal. No, I scored your goal.
แต่จับไม่ใส่นี่จับอ่ะ
It's so funny when you score your own goal.
ถ่ายในทะเล
Remember? I'm sorry. No. I'm sorry.
ไม่มันไม่ ได้แผ่นเสียงมาเลยอ่ะ
No, sorry. No, sorry. No, apologize.
อ่ะมาแล้ว
I surrender.
พี่ bye bye พ่อกัน
Don't let the you. No, you can't. Not me, not me, no, you can't.
That's what you get today. Why you don't? No, you get it. No, you get it from Nappy. You to Nappy. Why are you give it to Nappy? Nappy, give it to Nappy. I give you that. That's crazy, dude. Give it to Nappy. That's crazy, dude.
อ่ะ
Monkey
bye bye หน่อยค่ะ
Let me have
พี่อัยวา bye bye หน่อย bye bye พ่อหน่อย โอเค อ่ะ เห็นครบทุกคนแล้วนะ ว่าไง
ป้าเอ็มบอกว่าขาดผู้ชายต้องให้ผู้ชายเต้น
ป้าเอ็มมาคอมเมนต์
ป้าเอ็มบอก เออ ใช่เธอกับตั้ม
Monkey,
Bye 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 อ่ะทุกคน bye bye เห็นหน้าพ่อยังเนี่ย
No.
Bye bye เจอกันนะ